จากเหตุการณ์เพลิงไหม้คลังน้ำมันประภากรออยเมื่อวานนี้นะคะที่ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าไฟจะดับไปแล้วแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบเรื่องของมลภาวะค่ะตอนนี้ก็มีความกังวลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคุณณัฐวินทองย้อยรายงานสดมาจากพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้คลังสินค้านะครับก็คือตอนนี้เนี่ยจากที่ทีมข่าวเรามาปักหลักตั้งแต่เช้านะครับจนถึงในขณะนี้ทุกๆครั้งที่ออกมาสูดอากาศข้างนอกนะคุณผู้ชมครับก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการแสบจมูกแล้วก็แสบคอพอผ่านไปสักพักครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีอาการคลื่นไส้แล้วก็วิงเวียนศีรษะนะครับนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นเพียงแค่เรามาไม่นานนะแต่สำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบต้องอาศัยอยู่ที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมงและตอนนี้ก็ยังคงอยู่ภายในบ้านอยู่นะครับก็บอกว่าเริ่มได้รับผลกระทบเหมือนกันบางคนก็บอกว่าต้องออกไปอยู่พื้นที่ข้างนอกนะครับเนื่องจากไม่สามารถที่จะสูดดมกลิ่นของน้ำมันที่หลุดลอดออกมาได้นะครับขณะที่วันนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการนำคุณภาพน้ำนะครับเพราะว่ามีน้ำมันไหลลงไปในคลองเนี่ยนำไปตรวจคุณภาพว่ามีสารปนเปื้อนของน้ำมันมากน้อยขนาดไหนครับ เหตุเพลิงไหม้คลังสินค้าน้ำมันของบริษัทประภากรออยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ในปีนี้นะครับ ต่างกันที่คนละโกดังเท่านั้นเองครั้งที่แล้วก็เสียหายไปกว่า100ล้านบาทส่วนครั้งนี้เสียหายไปไม่ต่ำกว่า 30-40 ล้านบาทชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับคลังสินค้าบอกว่าตอนเกิดเหตุนะครับก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาจากนั้นก็มีเสียงระเบิด 3-4 ครั้งครับก่อนที่เพลิงจะโหมกระหน่ำแล้วก็ถังน้ำมันบางถังระเบิดแรงจนเข้ามาในพื้นที่บ้านของประชาชนขณะที่ตอนนี้อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมลภาวะทางอากาศตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ชาวบ้านบอกก็คือเริ่มแสบจมูกแล้วก็มึนหัวน่าเป็นห่วงก็คือมีเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุในชุมชนครับ
ก็แย่อะเขาก็ต้องวิ่งหอบข้าวหอบของวิ่งกันอ่ะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ไฟไหม้ไงมันมีกลิ่นน้ำมันอย่างเมื่อวานดับแล้วใช่ปะคือคราบน้ำมันก็คือยังเต็มควันเฟินคือนี่กลับไปก็มึนหัว มันกลิ่นมันแรงมากอะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ชุมชนสร้างมาก่อนที่คลังสินค้าจะมาก่อสร้างนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีการอนุมัติให้สร้างคลังสินค้าน้ำมันใกล้พื้นที่กับชุมชนขนาดนี้นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่บอกว่าตนเพิ่งมารับตำแหน่งได้ 5-6 เดือนเท่านั้นนะครับไม่ทราบเช่นเดียวกันแต่ทราบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องตอนนี้เท่าที่ทำได้ก็คือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้สำรวจพื้นที่โดยรอบว่ามีพื้นที่ใดมีคลังสินค้าลักษณะแบบนี้อีกหรือไม่ครับ
เบื้องต้นย้อนกลับไปก็นายกก็เพิ่งมารับตำแหน่งได้5 เดือนฝ่าๆเกือบ6 เดือนนะนายกก็ไม่ทราบว่าการอนุญาตกันที่มาที่ไปเป็นมายังไงเนาะนายกก็ไม่ทราบแต่ว่าที่มีการขออนุญาตแล้วค่ะมี
เบื้องต้นเราต้องสำรวจพื้นที่อื่นๆอีกนะฮะว่าจะมีลักษณะคล้ายกันแบบนี้อีกหรือเปล่า
น่า ค่ะตอนนี้ก็แจ้งไปทางหน่วยงานแล้วว่าให้สำรวจทุก ทั้งตำบลเราทั้งบ้านใหม่และอ้อมใหญ่ว่ามีคลังน้ำมันหรือมีอะไรที่มัน อันตรายเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพแบบนี้ไหมนายกก็ให้ไปเข้าไปสำรวจโดยการที่ไฟไหม้ครั้งแรกนายกก็ให้ไปสำรวจแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นคลังน้ำมันแบบนี้นอกจากแค่ปั๊มน้ำมันอย่างเดียวค่ะ
ความเสียหายส่วนมากก็จะเป็นความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับทำให้กระจกบ้านเนี่ยแตกแล้วก็หลังคาไหม้จากสะเก็ดน้ำมันที่กระจายออกมาบ้านประชาชนจะเสียหายหนักหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับแรงลมบางหลังอยู่ติดกับคลังสินค้าแต่แทบไม่ได้รับความเสียหายบางหลังอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่าลมพัดมาแรงก็เจอผลกระทบเต็มๆเจ้าของคลังสินค้าบอกว่าคลังนี้เป็นคลังชั่วคราวที่รอคลังสินค้าอีกแห่งสร้างเสร็จซึ่งอยู่ไกลจากชุมชนครับ
เรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อน ครั้งที่แล้วผมอันนี้ไม่ครั้งที่สองนะฮะครั้งที่แล้วผมรับผิดชอบทุกคนที่เดือดร้อน โดยที่ไม่มีการฟ้องเลยนะครับ ครั้งนั้นที่แล้วเป็นยังไง ครั้งนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เราก็จะรับผิดชอบ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ผมด้วยหลักวิญญูชนหมดทั้งหมดเราชาวบ้านเหล่านี้ยังไงก็ต้องได้รับความรับผิดชอบ สิ่งแวดล้อมก็ต้องได้รับความรับผิดชอบครับผม ไม่หนีครับผม
สาเหตุเพลิงไหม้คลังสินค้ายังคงอยู่ระหว่างการหาสาเหตุนะครับยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรส่วนพื้นที่โดยรอบมีทั้งโรงงานผ้าก็ได้รับความเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากน้ำมันที่ลอยในน้ำไฟลุกไหม้ลามไปนอกจากนี้ครับบริเวณรอบๆยังมีโรงงานโฟมแล้วก็ศูนย์รถยนต์อยู่ใกล้ด้วยแต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดก็เตรียมที่จะลงพื้นที่มาพบปะกับพี่น้องประชาชนสำรวจความเสียหายปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์พี่น้องที่อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็จะต้องผ่านสัญจรบริเวณคลังสินค้าที่เกิดไฟไหม้นะครับว่าอย่าไปอยู่ใกล้พื้นที่ที่เป็นกำแพงนะครับเนื่องจากโครงสร้างตอนนี้ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแล้วก็พร้อมที่จะพังหล่นลงมานะครับเนื่องจากปริมาณไฟไหม้ทำให้กำแพงเนี่ยมีการ แตกนะครับแล้วก็เหลือโครงสร้างเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็มีการนำแสลมสีดำนะครับมาขึงกั้นไว้เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็รอทางด้านบริษัทประกันเข้ามาตรวจสอบและนี่คือบรรยากาศล่าสุดครับที่ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณณัฐวิน คุณณัฐวินลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะเพื่อที่จะไปสำรวจพื้นที่ มีการรายงานเข้ามาค่ะว่าพบว่าแหล่งน้ำในพื้นที่เอง มีคราบน้ำมันลอยอยู่เหนือน้ำนะทำให้ชาวบ้านเองเขาก็มีความกังวลดิฉันมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์สนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งตรงกับที่คุณณัฐวินพูดค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่มีอาการแสบจมูกเพราะอะไร เพราะว่าเกิดเขม่าวฝุ่นละอองขนาดเล็ก รวมทั้งก๊าซมอนอกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสารเบนซีนปะปนอยู่ด้วย อาจารย์แนะนำอย่างนี้นะคะว่าถ้าหากคนที่อยู่ในพื้นที่ควรที่จะใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกเอาไว้อีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันสุขภาพในช่วงนี้ค่ะ
ครับแต่ว่าทุกปัญหาต้องมีทางออกนะครับที่สถานีประชาชนครับเราได้มีการต่อสายพูดคุยกับท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรเดชครับ
ครับ
คุณธิดารัตน์เชิญครับ
ค่ะ
ท่านครับพูดถึงเรื่องของประเด็นการเยียวยาชาวบ้านก่อนฮะเรื่องการเยียวยาชาวบ้านนี่จะมีวิธีการพูดคุยเจรจากับทางเจ้าของยังไงเมื่อสักครู่เขาบอกว่าเขาไม่หนีฮะเบื้องต้นได้คุยกับทางเจ้าของบ้างไหมครับท่านครับ
ได้คุยกับทางเจ้าของแล้วครับคือลูกชาย คือคุณ อะไรนพรุตนะครับ ก็ ยืนยันนะครับว่าพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อวาน นะครับทีนี้มีประชาชนก็คงไปแจ้ง บันทึกไว้ที่สถานีตำรวจภูธรโพแก้วอยู่ นะครับหลายรายแล้วก็แจ้งที่เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ก็มีอยู่ครับ
ค่ะเบื้องต้นจากการสำรวจพบว่ามีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนคะท่านผู้ว่าคะ
มีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย15หลังคาเรือนครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ ในบ้านรอบๆเนี่ยประมาณ50คนที่ได้รับ ฝุ่นควันไฟจากเหตุเมื่อวาน นะครับ ก็มีประมาณ50คน
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เข้าไปตรวจ สอบถามอาการสุขภาพเบื้องต้นอยู่ครับ
ครับแล้วสาเหตุทราบไหมครับว่าเกิดจากอะไรครับเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ครับท่านครับ
ขณะนี้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทางพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบแล้วแล้วก็ ทราบว่าเร่งสอบพยานบุคคล รวมถึง จะเรียกดู ระบบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะทราบเร็วๆนี้ครับ
ครับมีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไหมครับท่านครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท1รายนะครับบาดเจ็บที่แขน เป็นคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ก็เป็นคนออกมาแจ้ง เจ้าของ บริษัทประภากรออยให้ทราบว่าเพลิงไหม้เนี่ยแหละครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะทีมข่าวของเรามีการรายงานเข้ามาบอกว่าถ้าหากชาวบ้านอยู่ในพื้นที่รวมถึงทีมข่าวเองด้วยเนี่ยจะเกิดอาการคล้ายๆกับว่าแสบจมูกแสบตานิดๆนะคะท่านคะเรื่องของตรงนี้มีการช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าพาอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราวไหมคะ
ครับ คือตอนนี้ ทางเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่เนี่ยจัดที่พักอาศัยชั่วคราวเอาไว้ให้ที่โรงเรียนของเทศบาล นะครับเมื่อวานมีชาวบ้านไปพักอาศัยอยู่15คนนะครับ
ครับ
เนื่องจากบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมากเนี่ยก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เมื่อวาน แต่หลังจากวันนี้มีทางเจ้าหน้าที่ของทาง จิตอาสาของตำรวจทหารและก็ชุมชนนะครับได้เข้าไปร่วมกันช่วยเหลือทำความสะอาดบริเวณโดยรอบแล้วก็ช่วยเหลือประชาชน ทำความสะอาดบ้านเรือนเนี่ยก็วันนี้อาจจะมีผู้กลับเข้าไปได้หลายคนทีนี้อากาศที่ว่าเนี่ย ที่ เมื่อวานส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบจากเหตุเมื่อวานนะครับเพราะว่าควันไฟก็จะมีมากแต่ขณะนี้ ทางสำนัก สิ่งแวดล้อมภาคเนี่ยเข้าไปตรวจวัดสภาพอากาศแล้วเนี่ย สภาพอากาศก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับ
ก็ น่าจะสามารถกลับเข้าไปอาศัยได้ตามปกติ
ครับแล้วส่วนสารที่มันลงไปในน้ำครับท่านครับ โฟมบ้างหรือว่าน้ำมันบ้างแบบนี้ฮะเราจะมีวิธีการในการดูแลหรือว่าป้องกันไม่ให้กระจายไปพื้นที่รอบนอกยังไงครับ
ครับเรื่องคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนอยู่ในคลองสาธารณะโดยรอบนะครับ ขณะนี้ ทางบริษัท ประภากรออย จ้างบริษัทรับกำจัด น้ำเสียเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกับทางเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ ปัจจุบันก็ได้ใช้บูม ล้อมบริเวณ เหนือผิวน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันกระจายตัวไหลไปไกลมากกว่านี้ นะครับแล้วก็คาดว่าบ่ายวันนี้น่าจะ ทีมเข้าไปดำเนินการ สูบน้ำออกมาเพื่อนำไปบำบัดได้
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่สามารถเข้าไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วหรือยังคะ หรือว่ายังคงต้องระวังตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะท่านคะ
ตอนนี้พื้นที่รอบๆนะครับที่เป็นหมู่บ้านชุมชนเนี่ยกลับเข้าไปได้เกือบหมดแล้วครับก็อาจจะมี หลัง สองหลังที่อยู่ ใกล้ชิดมากๆกับจุดเพลิงไหม้เนี่ยก็อาจจะยังเข้าไป อยู่อาศัยปกติไม่ได้ นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อวานเนี่ยทางเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ก็ปิดพื้นที่เอาไว้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ รอการตรวจพิสูจน์หาสาเหตุนะครับแล้วก็ รวมถึงเรื่องการป้องกันเผื่อมี ซากเศษ วัสดุเพลิงไหม้ทั้งหลายที่อาจจะต้องกำจัดทิ้งก่อน นะครับก็ปิดพื้นที่ตรงนี้ไว้ ส่วนบริเวณรอบๆที่เป็นตลาดสดนะครับ ก็สามารถ พ่อค้าแม่ค้า ผู้บริโภคสามารถไปซื้อหาของอาหารได้ตามปกติครับ
ค่ะ
ครับคือว่าใช้ชีวิตตามปกติแต่ทีนี้คือตามรายงานข่าวบอกว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ ในพื้นที่ย่านตรงนั้นคือว่าเกิดมารอบที่2ใช่ไหมฮะต้นปีกับเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วอนาคตฮะเราจะมีการป้องกันยังไงบ้างครับให้เกิดเหตุแบบนี้ครับท่านครับ
ครับ ในเรื่องการป้องกันเนี่ย ทางจังหวัดเราเอง ได้ให้ สถานประกอบการ ทุกแห่งเลยนะครับได้มี ซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีเพลิงไหม้เนี่ยอย่างน้อยปีละ1 ครั้งอยู่แล้ว นะครับเราก็ได้ให้ซ้อมอยู่เป็นประจำแล้วก็ทางจังหวัดเองเนี่ยโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยก็ได้จัด คณะเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการต่างๆรวมถึง เจ้าหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ย ลงไปร่วมกันตรวจ สถานประกอบการนะครับก็ หมุนเวียนตรวจไปในทุกๆอำเภอทั้ง7อำเภอของจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะ
สำหรับสถานประกอบการต่างๆโดยเฉพาะที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะ ลงไปตรวจ มากหน่อยนะครับเพราะว่า มีการเก็บสารเคมี อยู่ หลายชนิดแล้วก็มีจำนวนมาก อีก ประการหนึ่งก็ทาง พลังงานจังหวัดกับอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ย จะได้ไปตรวจสอบสถานที่เก็บ น้ำมันเชื้อเพลิงกับ วัตถุเคมีเนี่ย ทุกแห่งที่ได้ขออนุญาต อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปกติก็จะมีการตรวจประจำปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เราก็ เพื่อความ มั่นใจแล้วก็ ไม่ประมาทเนี่ย เราก็จะให้ทางพลังงานจังหวัดได้ลงไปตรวจสอบทุกแห่งอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับรวมถึงมาตรการที่ทางจังหวัดจะขอความร่วมมือกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ย ให้พิจารณาข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติที่บังคับใช้อยู่ของท้องถิ่น ในปัจจุบันเนี่ยคือเราก็จะขอให้ พิจารณาปรับปรุงให้ทัน สภาวะการปัจจุบันที่ คือความเจริญมันเติบโตขึ้นบางครั้งข้อบัญญัติ ข้อบังคับต่างๆเนี่ย ก็ประกาศใช้มานานแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรับ เพราะฉะนั้นก็จะ ให้ทางท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยได้ไปพิจารณา
อืม
ครับโดยก็จะให้ทางส่วนราชการ
ค่ะ
หน่วยงานหลักๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดหรือ พลังงานจังหวัดนะครับหรือหน่วยทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการ ดำเนินการนะครับ
ครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้เกิดการถกเถียงอยู่ระหว่างชาวบ้านนะคะว่าสรุปแล้วใครมาก่อนโรงงานมาก่อนหรือชาวบ้านมาก่อนไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ทางหน่วยงานภาครัฐเองจะมีการตรวจสอบด้วยไหมคะเรื่องของใบประกอบกิจการหลังจากนี้ค่ะ
เราก็ตรวจสอบกันทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ การที่จะ ถกกันว่าใครมาอยู่ก่อนเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องที่จะ ดำเนินการ ต่อจากนี้ไปจริงแต่ว่าสิ่งที่ สถานประกอบการโรงงานที่จะดำเนินการก่อสร้างใหม่เนี่ย เราก็จะ ต้องให้อยู่ในหลักเกณฑ์แล้วก็มาตรการของกฎหมายที่กำหนดอยู่แล้วนะครับทั้งพื้นที่ผังเมือง ต่างๆเนี่ยเราก็จะ บังคับใช้ โดย ตามที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับเพราะที่สร้างใหม่เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาแต่ที่สร้างมันเนิ่นนานแล้วเนี่ย บางสถานประกอบการเองเนี่ย ก็มีการขยับขยายออกไปก็มี
ครับ
นะครับก็ย้ายหลบหนีชุมชนไปก็มีเพราะว่า บางครั้งอุตสาหกรรมเองก็ ต้องปรับตัวตามสภาวะปัจจุบันด้วยนะครับ
ครับท่านครับแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้มีการดำเนินคดีกับทางโรงงานหรือเปล่าครับท่านครับ
ตอนนี้ทางพลังงานจังหวัดกำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ที่นำมาเก็บไว้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
อืม
นะครับได้รับอนุญาตถูกต้องไหมปริมาณการจัดเก็บ ก็ต้องเป็นไปตามที่ทางกฎหมายเกี่ยวกับพลังงานกำหนด นะครับ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะ
เบื้องต้น ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดี